สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการศาสตร์พยากรณ์ครับ พบกับผมเกษตรชนะเสรีชัยกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อสักครู่ที่คุณผู้ชมได้ชมกันไปนั้นก็คือความสามารถพิเศษของแขกรับเชิญของเราในวันนี้ ซึ่งเป็นลูกหลานของลูกศิษย์ของอาจารย์หม่า วันนี้เขาได้มาเยี่ยมชมบ้านภูเขา แล้วก็ได้มาบรรเลงเพลงให้ได้รับฟังกัน วันนี้เลยจะคุยกับเขากันครับแขกรับเชิญผมวันนี้มากันสองท่านแม่ลูกนะฮะคุณกอสุมานอูและน้องอาทิตย์อู ตอนนี้อยู่ตรงนี้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
เมื่อสักครู่เพลงคุ้นๆเป็นเพลงจีน ชื่อเพลงของอะไรนะ ของใครนะ
เป็นเพลงของเติ้งลี่จวินครับ ชื่อ 月亮代表我的心ครับ
อ่า แปลว่าพระจันทร์คือตัวแทนในใจฉันอันนี้เพลงนี้ผมรู้ <laughs> ทำนองนั้นนะฮะแต่ชื่อภาษาจีนเนี่ยไม่รู้หรอกนะฮะตึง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 อะไรทำนองนั้นใช่ไหมน้องอู๋
ใช่ครับ
คุณแม่แสดงว่าคุณแม่เป็นลูกศิษย์อาจารย์หม่าหรือเปล่า
ค่ะ ไป
อืม
เรียนค่ะ
น้องอู๋เคยไปหรือเปล่า
ไปครั้งเดียว
อ๋ออ่าฮะวันนี้ได้มาบ้านภูเขานี่ตอบคำถามหรือว่ายังไง
พอดีเชิญอาจารย์ไปตรวจบ้านนะคะ แล้ว พอดีเราทั้งบ้านเนี่ย ก็ดวงมันจะเป็น 14
อืม
แล้วอาจารย์ก็ว่าก็คือดวงดีอ่ะ
อืมฮึ
แล้วก็ บ้านเราที่อยู่อ่ะ มันก็ผิดหมด
อืม
แล้วอาจารย์บอกว่าไม่อยากให้เสียของ
อ่าฮะ
ไม่อยากให้หลงทาง อาจารย์ก็เชิญมาบ้านภูเขาอะค่ะ
อืมก็เลยมาอยู่ในมาเยี่ยมชมในวันนี้
ค่ะก็ได้รับเกียรติจากอาจารย์นะคะ
อืมฮึแล้วคุณแม่ก็เลยให้น้องอูเอ้ยไม่ใช่ขออภัยน้องไกด์
ค่ะ
ให้น้องไกด์เอา กูเจิ้งมาบรรเลงให้อาจารย์ฟังด้วย
ค่ะ ทุกทีเวลาเราไปเยี่ยมใครเราก็ต้องมีของฝากไปทีนี้อาจารย์ท่านก็มีทุกอย่าง
อืม
เราก็เลยเอาความสามารถของลูกก็บอกเขาให้เขามาเล่นกูเจิ้งเป็นการตอบแทนที่ท่าน
อืม
ชวนมาบ้านภูเขาได้เยี่ยมบ้านแล้วก็ได้ทานข้าวกับอาจารย์ซึ่ง
อืม
มันเป็นสิ่งมงคลในชีวิตนะคะ
อืมแต่ว่าเดี๋ยวตอนทานข้าวน้องไกด์ก็คงต้องเล่นนะไม่ได้ทานไปด้วย <laughs> ล้อเล่น <laughs> นะฮะงั้นเข้าเรื่องนิดหน่อยละกันคือคุณแม่คุณ ผมอนุญาตเรียกคุณกี้แล้วกันนะฮะชื่อเล่นใช่ไหมคุณกี้รู้จักอาจารย์นานหรือยังคะเนี่ย
ค่ะ เออ ก็ได้ประมาณสักจะถ้ากรกฎานี้ก็ปีหนึ่งอะค่ะ
อืม
กรกฎาปีที่แล้วพอดีได้ไปดู ใน YouTube
อือหือ
แล้วก็ชอบ
ก็แสดงว่าได้ดูคลิปที่ผมทำอืม
ชอบ ใช่ใช่ ใช่ค่ะใช่แล้วก็ เป็นอะไรที่เราประทับใจอะค่ะเพราะท่านพูดถึงเรื่องความกตัญญู
อืม
เราก็เลยเสาะแสวงหาตามไปจนถึงโรงเรียน
อืมอืม
ค่ะแล้วก็ได้เรียนตั้งแต่กรกฎานั้นมาแล้วก็เชิญท่านไปตรวจบ้านช่วงเดือนตุลาค่ะ
อืมตอนที่เรียนรู้ตอนที่ดูตอนนั้นเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่คนที่มาศึกษาฮวงจุ้ยมักจะเจอปัญหาเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากมายอะค่ะแต่ว่า
ดูไปเล่น
ค่ะก็ดูไปเรื่อยๆแต่ชอบท่านนะคะ
ๆอือฮึ
แล้วเราเป็นคนจีนเราก็อยากศึกษาด้านนี้
อืม
มาบ้างแล้วทีนี้พอมาเจอท่านท่านก็เป็น สุดยอดอะค่ะสุดยอดของโลกเลย เราก็เลยประทับใจแล้วก็ มีช่วงหนึ่งก็พอดีน้องเตรียมจะสอบเข้าเตรียมอุดมก็ค่ะก็
น้องไกด์
ห่างไปนิดนึงก็ติดตามเราตาม YouTube แล้วก็ตามแฟนเพจเนี่ยแหละค่ะ
อืม
ก็ได้ความรู้ตามนั้นนะคะ
อืมมาเรียนมาเลิกดูไปสักพักก็เลยเริ่มมานั่งเรียน มาเรียนที่โรงเรียน
ดูได้แค่ 2-3 คลิปก็มาเลย
โอ้อืม
มาเรียนเลยก็ชอบอะค่ะ
อืม
ชอบท่าน
ได้ลงมือทำอะไรบ้างหรือเปล่าครับเกี่ยวกับฮวงจุ้ย
ที่รู้สึกว่าเราลงมือทำแล้วเห็นผลกับลูกนะคะก็เรื่องหวนช่างนี่แหละค่ะ
อืมอืม
เรื่องการเรียนเพราะเราต้องการให้เขา
อืม
ประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน ก็เลย ทำเคล็ดหวนช่างเบื้องต้นง่ายๆ แล้วก็หลังจากที่ทำแล้ว เขาก็เรียนรู้นะคะเพราะพาเขาไปว่าแม่ไปที่ไหนไปเรียนรู้อะไรพาเขาไปรู้จักอาจารย์หม่า
อืม อืม
ว่าสิ่งที่แม่ทำเนี่ยคือเราต้องร่วมมือกัน
อืมอืม
แล้วหลังจากที่ทำเคสได้ไม่นานก็ เกรดเฉลี่ยก็พุ่งขึ้นเลย <laughs> ค่ะ ก็เราเขาก็ยังคุยว่า มันใช่เพราะเราทำเคล็ดนี้หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
จริงเหรอครับ
เกรดเฉลี่ยเทอมก่อนหน้าเป็น3.82ครับพอเทอมหลังจากทำเวิร์นช่างได้แป๊บหนึ่งเป็น3.97ครับ
คุณเป็นคนเรียนดีอยู่แล้วไง
<laughs> อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน
เทอมหนึ่งผมจำได้ว่าคือ งานการอะไรคือตามแบบช้าสุดหมดครับเป็นแบบส่งไปท้ายๆของห้องมันแปลกใจตรงที่แบบเกรดผมมันดีกว่าแต่ก่อนครับ
อืม3.8กับ3.9โอ้โหคืออยู่ในเกณฑ์ของเด็กเรียนเก่งอยู่แล้วนะ อยากรู้ตัวเลขของผมไหมฮะ ไม่อยากพูดเลย <laughs> คือ3.8 3.9มัน ผมอันนี้จากความรู้สึกของผมนะคือผมรู้สึกว่า น้องไกด์เขาเป็นเด็กเรียนเก่งอยู่แล้วไง
อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
อืม
แต่เราก็รู้สึกว่า มันเหมือนสิ่งยึดเหนี่ยวทางใจด้วยอย่างหนึ่ง
อืม
ว่าอะไรที่เราเรียนแล้ว ถึงแม้จะถูกย้ายบ้านออกซึ่งเราตอนนี้ยังไม่พร้อมแต่ว่าอันไหนที่เราพอปรับได้เราก็ลองปรับพอปรับแล้วเราจะได้จำได้ด้วยว่าสิ่งที่อาจารย์สอนที่ไปเรียนในห้องเรียนในแฟนเพจใน
อืม
YouTube ที่เขาสอนกันเนี่ย มันสมควรทำอะไรในทิศอะไรก็ทำค่อยๆเปลี่ยนแปลงแล้วก็ทำตามนั้นนะคะ
อืม อ่าฮะถามน้องไกด์นิดหนึ่ง เวลาที่คุณแม่ทำเคสเหมือนช่างอะไรที่บอกเมื่อสักครู่เนี้ยเราเชื่อป่ะ
มีส่วนเชื่อด้วยส่วนหนึ่งครับว่าแบบ อย่างน้อยถ้าสมมุติแบบ เรา ทำอะไรแล้วจริงๆเนี่ยมันแบบไม่ได้ก็โชคอาจจะช่วยเราได้ครับ
อืม
ก็ลองดูเชื่อดูครับว่า
อืม
มันปาฏิหาริย์อาจจะมีจริงครับ
มันทำให้เรามีกำลังใจมากขึ้นนะมั้งทำนองนั้น
ใช่ครับมันเป็นส่วนแรงผลักดันนะครับว่า
อืม อืมอืมหืม
แล้วก็นิดนึงด้วยนะคะ
อะไร
พอดีช่วงที่แม่ไปเรียน ได้อัญมณี K2 มาตัวหนึ่ง
มันคืออะไรฮะ
มันจะเกี่ยวอัญมณีอะค่ะพอดีวันนั้นเรียนในคลาสแล้วก็จะเป็นอัญมณีที่เกี่ยวกับการประสบความสำเร็จทางด้านการเรียน
อืม
การงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ
เราพอดีก็แม่ได้มาชิ้นนี้ก็ห้อยติดตัวตลอดตั้งแต่วันนั้นเลย
อ๋อ อ่ะอยู่ที่ตัวน้องเหรอไหนไหนฮะขอดูหน่อยได้ไหมฮะ
อยู่ที่ตัวน้อง
นี่ครับอันสีน้ำเงินนะครับเฮ้ย
ตัวนี้ค่ะ
อะไร
อันนี้ครับ
โชว์ไว้โชว์อย่างนี้ก็ได้ฮะ
นี่ค่ะ
โอ้ อ่าฮะ ก่อนที่เราจะใช้อันนี้ แล้วหลังจากที่คุณแม่ให้เราแล้วมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ
มันบอกไม่ถูกครับแต่รู้สึกว่าแบบ
เพิ่มความเชื่อมั่น
ส่วนหนึ่งครับ
ยังไงนะ
เพิ่มความเชื่อมั่น
ตัวนี้ใช้ K2 เดาข้อสอบถูกเยอะมากครับ
ใช้ K2 เดาข้อสอบ
ถูกเยอะมากแบบอธิษฐานกันว่าก่อนจะเดาข้อนี้แล้วกาไปสรุปมันถูกแบบ
คือผมว่ามันไม่ใช่เรื่องของเดานะผมว่าน้องไกด์เป็นเด็กเก่งอยู่แล้วได้เรียนได้ขนาดนี้เนี่ยคือโอเคคำตอบมันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ถูกใกล้ๆเคียงกันแต่ว่า คือเราเป็นคนมีความรู้อะ อาจจะทำให้กำลังใจเราดีขึ้นทำนองนั้น อืม
น่าจะอย่างนั้นครับแต่มันแบบ
เมื่อกี้เห็นน้องไกด์เล่นดนตรีเล่นอะไรพวกนี้ เรียนรู้มานานแค่ไหนแล้วอันนี้เขาเรียกอะไรกูเจิ้งใช่ไหม
กูเจิ้งครับตั้งแต่ประมาณป.4 ครับ
ทำไมถึงป .4 ป .4 นี่กี่ขวบฮะ
10 ขวบครับ
แล้วตอนนี้อายุเท่าไหร่ฮะ
15เกือบจะ16แล้วครับ
ก็เรียนมาประมาณ5 ปีเนาะ
เออจริงๆเนี่ย เรียนได้อยู่ประมาณสัก2 ปีอะค่ะ
อืม
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีโอกาสเราก็ซ้อมเองเพราะพอดีย้ายโรงเรียนก็ไม่ได้ไปเรียนอีก
อืม อืม
แต่ด้วยพื้นฐานพอดีน้องเรียนเปียโน จนจะจบขั้นสูงแล้วอะค่ะจบหลักสูตร
จบหลักสูตรแล้ว
อืม
ก็เลยมีพื้นฐานที่สามารถแกะ
ของการ เล่นเปียโนได้อ๋อก็เข้าใจโน้ตเข้าใจอะไร
ใช่
ครับผม
ทีนี้มันก็
อ่าค่ะมันก็ไปได้
บางอย่างมัน improvise กันได้อะไรอย่างนั้นได้
ใช่ครับ
ค่ะ
ใช่ไหมอ๋ออ๋ออ๋อแล้วทำไมหนึ่งมาเล่นคือเล่นเปียโนมาแล้วเล่นเครื่องดนตรีสากลมาแล้วแล้วทำไมนึกไงมาเล่นกูเจิ้งฮะ
อยากลองสัมผัสมิติใหม่ของดนตรีดูครับมันแบบดนตรีไม่ใช่จะยึดติดกับสากลอย่างเดียวมันมีดนตรีหลายประเภทก็ บ้านเราเป็นคนจีนก็อยากลองเล่นเครื่องดนตรีของชนชาติตัวเองบ้างครับ
อืม
ก็เลยมาลงที่กูเจิ้งครับ
อืม อะไรมันยากกว่ากัน
มันบอกไม่ได้ว่าไหนยากกว่าครับมันขึ้นอยู่กับเครื่องดนตรี ด้วยครับแต่ผมว่าเครื่องดนตรีทุกชนิดเนี่ยความยากง่ายที่เล่นมันเท่ากันนะครับมันขึ้นอยู่กับเทคนิคที่ใช้มากกว่าครับ
อืมแล้วโดยส่วนตัวน้องไกด์ชอบเครื่องดนตรีชนิดไหนมากสุด
โดยส่วนตัวเหรอครับผมว่า เอาจริงๆครับถ้าให้เทมากไปผมว่าเปียโนครับ มันเป็นเครื่องดนตรีที่ จะทำอะไรก็ได้จะระบายอารมณ์ก็ได้จะยังไงก็ได้ครับทุกอย่าง คือเปียโนมันเป็นเครื่องดนตรีที่ อารมณ์นิดนึงมันก็เปลี่ยนแปลงนะครับสมมุติเวลาเราโกรธแต่เราจะมาเล่นแบบเพลงเพราะๆอย่างเงี้ยครับเพลงเพราะๆมันก็จะ
มันก็จะเป็นอารมณ์โกรธของเราไปด้วยอ๋อ
มีส่วน ใช่ครับ มันเป็นเครื่องดนตรีที่ sensitive ต่อตัวเรามากอะครับ
อืมคือที่ผมถามเนี่ยเพราะว่าผมมีลูกสาวไงเผื่อกำลังอยากจะให้ลูกสาวเล่นเครื่องดนตรีเหมือนกัน อ่าฮะแต่เอาเครื่องเอาเปียโนเอาอะไรไปตอนนี้นั่งขึ้นไปนั่งอย่างเดียวเลยทำนองนั้นแต่ว่าก็พยายามจะให้เขาเรียนรู้ไปเรื่อยๆอืมอันนี้เป็นอาจจะนอกเรื่องนิดนึงนะฮะเพราะฉะนั้น นี่คือเรื่องราวที่คุณกี้และน้องไกด์นะฮะศึกษาเรียนรู้จนกระทั่งไปนั่งเรียนแล้วนึกยังไงถึงเชิญอาจารย์ไปตรวจบ้าน
พอดี เรามีซื้อบ้านไว้อะค่ะแล้วเรากำลังจะเข้าไปอยู่
อืม
แต่ซื้อไว้ก่อนที่จะไปเรียน
อืม
พอไปเรียนก็รู้แล้ว
ว่ามันผิด
ว่ามันผิด
อืม
แต่ก็ต้องเชิญไปให้เพื่อที่ให้
เซ็งเลยเนาะ ให้อาจารย์ไปยืนยันว่า
พ่อบ้าน ให้พ่อบ้านฟัง
แล้วพ่อบ้านเขาเชื่อไหม
เออ ก็เชื่อนะคะเพราะว่าตอนนี้เราก็ยังไม่ได้ย้ายเข้าไปอะค่ะ
อืม
ค่ะ
งั้นอาจารย์ไปดูบ้านที่เราซื้อแล้วจะย้ายเข้าไปอยู่แต่เชิญอาจารย์ไปดูก่อน
ค่ะค่ะ
แล้วอาจารย์ว่าไงฮะ
ก็ซื้อทำไม
อืม
<laughs> ค่ะก็มันก็ไม่ถูกอะค่ะ
อืม
อาจารย์บอกบ้านดีๆต้องสร้างเอง
อืม
อาจารย์บอกว่าไม่อยากให้หลงทาง
อืม
เดี๋ยวจะเชิญมาบ้านภูเขาดูเออค่ะค่ะ
อืม คือบ้านที่ดีต้องสร้างเองหมายความว่าไง
ก็ถ้าเราได้ไปเรียนฮวงจุ้ยอะค่ะแต่ละคนจะมีเลขประจำตัวจะมีทิศมงคลประจำตัวเพราะฉะนั้นบ้านของเราเราก็ต้องสร้างเอง
ถ้าไปเลือกบ้านหมู่บ้านจัดสรร อะไรอย่างนี้มันจะไม่ได้ทิศของเรา
ค่ะบ้านสำเร็จมันก็ไม่ใช่ตรงตามชะตาชีวิตของเราใช่ค่ะ
ดวงชะตาของเราอย่างนั้นใช่ไหม
ค่ะ
แต่ที่บอกว่าเป็นอะไร14คืออะไรฮะ
พอดีเลขประจำตัวฮวงจุ้ยอะค่ะพอดีของแม่เนี่ยเป็นสี่เป็นธาตุไม้แล้วของน้องเนี่ยเป็น
หนึ่ง
เลขหนึ่งเป็นธาตุน้ำ
อืม
ทีนี้14ก็ตามตำรา ก็มันจะเป็น14เป็นเหวินช่างเป็นโชคดีอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราได้เขามาก็เกื้อกูลเราเราก็เกื้อกูลเขาเพราะเป็นน้ำเป็นไม้
อืม อืม อืม
นะคะ
ก็คือดีด้วยกันทั้งคู่
ค่ะดีด้วยกันทั้งคู่
ถ้าอยู่ในที่อยู่อาศัยที่ดี
ก็จะยิ่งดี
อื มอืมแต่ว่าตอนนี้ไอ้ที่ซื้อไว้ก็ผิดไอ้ที่อยู่ก็ยังไม่ถูก
ค่ะ ก็ยังไม่ถูก
อืมคงต้องหาที่อยู่ที่มันถูกถึงจะ
ถูกค่ะ
เบิ้ลขึ้นไปได้ทำนองนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ
ฟังดูมาถึงตรงนี้เนี่ยเป็นคน เชื่อเรื่องพวกนี้อยู่แล้วเป็นทุนเดิมด้วยความที่เราเป็นคนเชื้อสายจีนด้วยหรือเปล่า
อ๋อใช่ค่ะ แล้วเรายิ่งมาเห็น จริยวัตรของอาจารย์ ท่านเป็น เขาเรียกเนื้อนาบุญที่บริสุทธิ์มากๆหายากอะค่ะ เหมือนเวลาเราได้บูชายาครูหรือเราได้ไปเรียนได้ไปสัมผัสเนี่ย ท่านเป็นคนที่เมตตาสูง แล้วก็จิตใจงดงามทั้งครอบครัว ก็หายากอะนะคะ
อืม
ค่ะก็ถือว่า
อืม
เป็นสิ่ง มงคลดีๆที่ได้มาที่นี่ค่ะ
อืมเมื่อกี้บอกบูชายาคูไปด้วยเหรอ
ค่ะก็มีบูชายาครูไว้ด้วยอะค่ะ
ตอนนั้นบูชาไปอะไรครับ
โอ้ก็เยอะนะคะ
เอาเหรอฮะ
ค่ะค่ะ
แล้วมีความเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอย่างพอเล่าให้ฟังได้ไหม
จริงๆนี่เราไม่ได้ ตั้งใจว่าเราบูชาแล้วจะได้อะไรแต่อยากทำบุญ เอาเงินที่ได้เป็นอริยทรัพย์ สำหรับภพหน้าบ้างแล้ว
อืม
ท่านทำให้เราเห็นนะคะ อย่างน้อยๆเราจะได้รู้สึกว่าเวลาท่านไป ประเทศอินเดียไปซื้อที่ของ ศาสนสถานต่างๆเนี่ยเราจะรู้สึกอิ่มใจไปด้วยถึงแม้มันจะเป็นเงินน้อยนิดก็เถอะค่ะ
อืม
ค่ะเราจะได้บุญนั้นมารักษาครอบครัวเราค่ะ
อืม อืมอืม
ก็ต้องมีเนื้อนาบุญอย่างท่านอาจารย์นี่แหละค่ะ
อืมอืม
ค่ะ
ผมก็เพิ่งจะได้ยินนะฮะหลายๆคนที่เวลาบูชายาคูไปโอเคส่วนหนึ่งทำบุญร่วมกับอาจารย์แต่ว่าก็คือก็ด้วยความหวังว่าอยากจะให้พลังของยาช่วยหรือเกื้อกูลอันนี้ก็จะเป็นอีกความปรารถนาหนึ่งนะที่เป็นปรารถนาในบุญที่จะได้มาช่วยคุ้มครองครอบครัวสนับสนุนเกื้อกูลครอบครัวของเรา
ค่ะ
นะฮะอย่างที่บอกทุกๆครั้งนะว่ายาครูทั้งหลายที่อาจารย์เอามาให้ลูกศิษย์ได้ใช้ได้บูชากันเนี่ยเป็นของสะสมของอาจารย์อาจารย์บอกอยู่เสมอว่าคือทำบุญเนี่ยอาจารย์ก็เลยอยากจะให้ของอะไรเป็นการตอบแทน เงินทุกบาททุกสตางค์ที่ลูกศิษย์ บูชาเอาไปซื้อที่ดิน ที่พระพุทธเจ้าเคยใช้ทนุบำรุงศาสนา จนถึงวันนี้ที่ผมบันทึกเทปกันนี่เดือน เมษายน 2558 นี่ก็ซื้อไปหลายล้านแล้วนะถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณ 5 ล้านละยังมีโปรเจกต์ต่อไปเรื่อยๆนะฮะก็เดี๋ยวเอาไว้คอยติดตามกันนี่คือเรื่องราวของคุณกรสุมานอูและน้องอาทิตย์อูมีอะไรอยากจะฝากถึงอาจารย์ทิ้งท้ายตรงนี้ไหมน้องไกด์ก่อน
ค่ะ
ก็ขอบคุณอาจารย์ที่ให้โอกาสมาเยี่ยมชมบ้านภูเขาครับ ก็ แค่นี้ครับ
พูดน้อยเนาะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> คุณแม่ล่ะฮะ
ค่ะ ก็ถือเป็นเกียรติแล้วก็เป็นมงคลสูงสุดในชีวิตนะคะว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์แล้วได้มาบ้านภูเขาแล้วก็ยังได้ทำบุญกับอาจารย์ ก็ณโอกาสนี้ก็ขออาราธนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะให้คุ้มครองอาจารย์และก็ครอบครัวบุญรักษา พระคุ้มครองอาจารย์นะคะ
เดี๋ยวจะลากันไปด้วยการบรรเลงบทเพลง
บวก
ไม่ใช่สิเมื่อกี้นี่อะไรนะ
อ๋อน้ำตาแสงใต้ครับ
อ๋อน้ำตาแสงใต้ฝีมือการบรรเลงของน้องอาทิตย์อูนะฮะนี่คือเรื่องราวของคุณกอสุมานอูและน้องอาทิตย์อูลากันไปก่อนอย่าลืมนะฮะใครที่สนใจอยากจะเรียนรู้เรื่องของฮวงจุ้ยไปนั่งเรียนกันได้ครับที่อาคารฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าอยู่ตรงบริเวณแยกสวนสมเด็จนะฮะไปไม่ถูกโทรศัพท์ได้ตามเบอร์ที่ขึ้นให้ข้างล่างตรงนี้หรือเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ facebook.com/ ฮวงจุ้ยอาจารย์หม่าลากันด้วยเพลงน้ำตาแสงใต้ฝีมือการบรรเลงกูเจิ้งของน้องไกด์อาทิตย์อูแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ